เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยพอคุณหมดปุ๊บเนี่ยคุณไม่ขายคุณจะให้เขานั่งดื่มน้ำเปล่าต่อเหรอเขาก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นเขาก็กลับบ้านกลับโรงแรม
เสียงจากนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสาร มองว่านโยบายปิดผับตีสี่ แต่ว่าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงตีสองเท่านั้น ไม่ตอบโจทย์สังคม และการกระตุ้นการท่องเที่ยว ต้องขยายเวลาการขายออกไป พร้อมจัดโซนนิ่ง และแบ่งพื้นที่อย่างชัดเจน
นโยบายตีสี่ผมเห็นด้วยนะครับแต่ว่ามันก็คงต้องมีมาตรการควบคุมมัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อพื้นที่ต้องเป็นพื้นที่ปิดนะ ไม่ใช่พื้นที่เปิด
โซนนิ่ง
เอาเอาเป็นพื้นที่ก่อนว่าโซนนิ่งควรอยู่แล้วเราอาจจะนำร่องเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวก่อนเช่นข้าวสารคาวบอยสุขุมวิท หรืออะไรประมาณนี้นะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆอันนี้ถ้าพื้นที่เปิดเนี่ยมันตีสี่มันเสียงดังมันก็จะไปรบกวนชาวบ้านรบกวนวัดรบกวนชุมชนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ปิดเนี่ยเปิดได้เลยตีสี่เพราะเสียงไม่ไปรบกวนเขาส่วนสถานที่เปิดคุณอาจจะประมาณสักตีหนึ่งตีสองแล้วก็ต้องเพลงต้องเงียบ ส่วนคุณจะนั่งถึงตีสี่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถึงตีสี่ก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยแล้วก็ควรทำเป็นโซนนิ่ง ไม่ make sense ว่า เรากำลังดึงเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวผมพูดถึงนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะคราวนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่เหมือนคนไทยพฤติกรรมเขาไม่มาเปิดเหล้าเป็นขวด นะครับแล้วก็มานั่งดื่มจนขวดหมดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาสั่งเป็นแก้วส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยพอคุณหมดปุ๊บเนี่ยคุณไม่ขายคุณจะให้เขานั่งดื่มน้ำเปล่าต่อเหรอเขาก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นเขาก็กลับบ้านกลับโรงแรม นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย จะเปิดตีสี่ ไม่มีครับไม่มีไม่เป็นไปไม่ได้เลยแล้ววันนี้คุณปิดตีสี่แล้วเปิดให้ขายเครื่องดื่มได้ถึงตีหนึ่งตีสองเนี่ยไหนจะค่าจ้าง นักดนตรีที่จะต้องจ้างให้เล่นไหนจะพนักงานต้องจ่าย โอ ที ไหมโอ้โหไหนจะค่าไฟค่าแอร์ แต่ขายเหล้าไม่ได้แล้วใคร ให้ใครใครเขาจะหนึ่งจะนั่งสองนั่งแล้วไม่สั่ง ก็สิ้นเปลืองผู้ประกอบการจะอยู่ได้เหรอ มองสองกรณีถ้าเราคิดว่าเรื่องเมาแล้วขับหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เรากำลังจะกระทำอยู่นี่คือเราพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวยกตัวอย่างข้าวสาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ของถนนข้าวสารนะ มาจากนักท่องเที่ยว ซึ่งไม่ได้ใช้รถ นะครับไม่ได้ใช้รถเลยนะครับเดินดูได้เลยต่างชาติทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ใช้รถไอ้เรื่องเมาแล้วขับตัดทิ้งไปเลยผมถึงบอกว่าเรามาเริ่มจาก ดูเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเป็นหลักก่อนไหม เสร็จแล้วก็ค่อยดูซิว่ามันผลกระทบเป็นยังไงแล้วก็มาปรับแก้ไขเสร็จแล้วค่อยนำตรงนี้เป็น โมเดลไปทำที่อื่นแล้วก็ค่อยๆขยาย